สวัสดีค่ะสวัสดีตอนบ่ายนะคะทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องพรรณรายค่ะ ตากำลังจะเอาน้ำให้น้องพรรณรายนะคะ ค่ะน้องจะกินน้ำเล่นน้ำอาบน้ำตอนนี้อาตายกช่วยกันนะ
สวัสดีตอนบ่ายนะคะ ตอนนี้น้องพันละลายกำลังกินน้ำอยู่นะคะคุณตาเอาน้ำให้น้องพันละลายกินค่ะ
น้องกินน้ำเร็ว ตอนเที่ยงตอนบ่ายบ่โอ้ยเบาเล่ากับพิษเบาไทยกระถือเถอะเนาะ เบาพิษพิษถือถือซะไม่ใหญ่เนาะ น้องกำลังจะกินน้ำแล้วก็จะอาบน้ำกับคุณตาเหมือนเดิม หันตากมันยังนั่นละ บ่อยากเล่นติ หนูมาเร็วมากินน้ำมา ตักใส่กระมังหลายๆตา เล่นน้ำได้ลูกเร็ว อาบนสูง อาบน้ำแล้ว <laughs> เล่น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 อ่ะเล่นเล่นเล่นอ่ะ เล่นก็กินนะ อ่ะรดตัวเองรดน้ำแล้วรดน้ำแล้ว ตักรดเลยตา อ่ะช่วยน้องหน่อยช่วยกันช่วยกันเออช่วยกันช่วยกัน อ่ะช่วยน้องหน่อยเออ เย็นแล้วเย็นแล้วเออ น้องไม่เห็นช่วยตาเลย เออช่วยตา ช่วยตาหน่อยเร็วเออนั่นแหละต้องช่วยตาที่คะโอ้โห ทำไมหนูบอกง่ายจังเลยคะ เออช่วยตาลูกช่วยตาตาไม่มีกำลังตาแก่แล้ว เออช่วยตาไปเลย
มันจะให้แกพูดเลย
อ่า
จะได้ปิด
อ่ะหนูช่วยตาหนู เออโอ้เย็นมากเลย สบาย ตาเอากระมังไปแล้วตา
โอ้น้องหมดใหญ่เลย
ช่วยกัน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 เร็ว <laughs> อนุช่วยตาเก่งมากน่ารักมากเลย
อืม อืม
โอ้สอนง่ายมากเลยนะคะ เอารถตูดหน่อยตาเออ เอาตาช่วยตาช่วยเออ <laughs> อ้าวช่วยกันช่วยกันเก่งมากน่ารักมากเลยค่ะ เอาแล้วได้ท่าแล้วทีนี้เอาได้ท่าแล้วเอาเทิม เอา เอาทำอะไรเอา
ถูดากแล้ว
ถูไปถูมาเอา ตารถอีกตารถเลยตารถเลย รถเลยตารถเลยเอออ่ะน้องช่วยตา น้องช่วยตาเร็ว
โอ้ยเก่ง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 น่ารักมากกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วถูไปถูมาแล้วโอ้ยโอ้ยลากตัวเองไปแล้ว
แย่งตาแล้ว ตาอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะคะ น้องก็สบายตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพรรณรายด้วยนะคะ ติดตาม ให้กดแชร์ต่อๆด้วยนะคะ โอ้น้อง แล้วก็สบายเย็น สดชื่น
เย็นไหมคะคุณหนู เย็นไหมจ๊ะสบายเลยเนาะได้เล่นน้ำกับคุณตา อ่า คุณตาเอาอาหารให้แล้วสับปะรดให้น้องนะคะ คุณตา กินไหมจ๊ะเออกินตากินกินแล้วก็นอนนะได้เวลานอนแล้ว <laughs> โอ้จะแย่งยายเหรอ ฮะ
หาคุณยายแล้วจะแย่งคุณยายแล้ว
จะแย่งคุณยายเหรอคะ
น้องพันลายขึ้น
เป็นอะไรแกล้งคุณยายแล้วค่ะ
ได้อาบน้ำสดชื่นแล้วแกล้งคุณยายเลย
อยากกิน
เล่นกับคุณยายหยอกคุณยายเล่นเลย น้อง น่ารักมากเลยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้น้องพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ ช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกค่ะ ช่วยติดตามด้วยนะคะ
เล่นละเล่นละ เล่นใหญ่เลยได้อาบน้ำเล่นใหญ่เลย สบายตัวสบาย กายอาบน้ำเสร็จ
ไอตัวเล็กนี่ก็มาเล่นกับเขาแล้วตัวเล็กเนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ยตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ยฮะตัวเล็กเนี่ยฮะอ๋อ น้อยตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กไปไหนตัวเล็ก ไหนตัวเล็กมานี่เร็วมานี่เร็ว เออตัวเล็กก็จะมาเล่นด้วย
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้น้องพรรณรายแม่ไข่มุกช่องตะอวยทรัพย์มงคลด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ช่อง น้องพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ น้องได้อาบน้ำน้องก็มาเล่นกับยาย พรรณรายจ๋า มานี่เร็วพรรณรายน่ารัก คุณยายเอาหญ้ามาให้แล้วเนี่ยคุณยายไปเอาหญ้ามาให้น้องพรรณรายแล้ว คุณยายก็เดินเอาหญ้ามาให้น้อง โอ้น้องดีใจใหญ่เลยกินหญ้าแล้วขอบคุณนะคะคุณยายเอาหญ้ามาให้หนู ขอบคุณคุณยายมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามน้องช่วยติดตามน้องพรรณรายแม่ไข่มุกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ตอนนี้น้องกำลังกินหญ้านะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็กินหญ้าน้องคงจะนอนแล้วค่ะพอบ่ายได้เวลานอนแล้วค่ะ
ตาน้องกำลังยิ้มเลยนะคะ
ท่าอะไร ท่าอะไรคะคุณหนูขาทำอะไรจ้าโอ้โหไม่อายเลยเนาะ อุ้ยทำอะไรเออ ทำอะไรคะ
แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ น้องพรรณราย แม่ไข่มุกช่องอวยมงคลด้วยนะคะแล้วก็ช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ ตอนเย็นติดตามกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ พี่เอฟซี
เอาเป็ดนาทีก็พอหลุด
ทุกท่านทุกคนนะคะ
ไอ้นัทพัฒน์มาอะไรอีกแล้วยาย <laughs> ได้นี่ก็วันแล้ววัน
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ ช่วยติดตามน้องด้วยค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
คอยดูนะจะมีเสียงแก